เรียนท่านประธานสภากับผมกิตติลานเลิศอุฤทธิ์ภักดีผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปากน้ำโพพรรคก้าวไกล กับผมขอมีส่วนร่วมนะครับในการอภิปรายนะครับ สนับสนุนแนวทางการพิจารณาการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานเพื่อประชาชนนะครับและขอชื่นชม คณะ อนุกรรมาธิการทุกท่านนะที่ได้เข้ามา รายงานต่อสภานะครับและขอสนับสนุนด้วยความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับ เพื่ออยากเพื่อให้ทำโครงการนี้สำเร็จนะครับ ในประเทศไทยครับ ท่านประธาน เราได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยก่อนประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆนะครับ จำนวนและสัดส่วนผู้สูงอายุของไทยกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ผู้สูงอายุของไทยจำนวน มากยัง ไม่มีความมั่นคงหรือที่เรียกว่าแก่ก่อนวัยแก่ก่อนรวยนะครับที่ผ่านมาระบบการดูแลผู้สูงอายุไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับการจ่ายเบี้ยยังชีพยังเป็นขั้นบันไดตามช่วงอายุ ก็คือหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับโดย ไม่มีการปรับเพิ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียง มีการจัดสรรทรัพยากรที่จำกัดและไม่เป็นไปในลักษณะ เป็นการสงเคราะห์มากกว่าเป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงนะครับจากการลงพื้นที่ของผมพบพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งนะครับผมลงพื้นที่ทุกวันจันทร์ช่วงเย็นเพื่อพบปะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนป่วยเยี่ยมคนป่วยที่ติดบ้านติดเตียงในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับผมอาจจะมีของเยี่ยมไปเล็กน้อยนมไม่กี่กล่องนะครับแต่ว่าความตั้งใจของผมก็คือเพื่อไปให้กำลังใจเขาเพื่อไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ผมลงพื้นที่ทุกวันจันทร์เย็นตอนนี้กว่าสามสิบชุมชนนะครับแล้วก็ตั้งใจจะไปให้ครบทุกพื้นที่นะครับในพื้นที่ของผมที่เป็นผู้แทนราษฎรอยู่นะครับ จากรายงานฉบับนี้นะครับ ที่บอกธนาคารโลกนะครับเคยประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับว่าคนไทย หกจุดเจ็ด ล้านคนหรือราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะจะมีรายได้ต่ำกว่าเส้นยากจนนะครับซึ่งตัวเลขนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ รายงานฉบับนี้ในหน้าที่เก้านะครับพูดถึงตัวเลขที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องของจำนวนผู้สูงอายุ และ ร้อยละต่อจำนวนประชากรนะครับโดย ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสองจุดหก ล้านคนหรือประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหนึ่งในห้าจากนั้นอีกสิบปีปีเจ็ดสามเพิ่มเป็น สิบเจ็ดจุดหก ล้านคนหรือประมาณหนึ่งในสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ปีถัดไปปีแปดสามนะครับผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบจุดห้า ล้านคนหรือ กว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหนึ่งในสามของประชากรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนคงตระหนักดีทุกคนคงทราบดีนะครับผมมาดูข้อมูลของจังหวัดนครสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สูงอายุนะครับศูนย์ถึงหกสิบปี หกสิบปีถึงขึ้นไปนะครับ กว่า สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะครับหรือกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในในนี้มีผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุอายุหนึ่งร้อยปีพอดี ชายแปดสิบห้าหญิงเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกินร้อยปีนะครับของนครสวรรค์คนที่สูงอายุเยอะทีเดียวสามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับต่อเพศชายและเพศหญิงสามร้อยสามสิบเจ็ดคนแต่แน่นอนครับผู้สูงอายุที่อายุมากขนาดนี้ในการดูแลตนเองคงลำบากในการที่หากเขาไม่มีเงินเก็บเพียงพอ และต้องอาศัยเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับเพียงหกร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทต่อเดือนน่าจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตนะครับจากข้อมูลของท่านอนุกรรมาธิการนะครับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณด้านสวัสดิการ ที่งบประมาณที่ท่าน จัดสรรไว้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับที่เป็นตัวเลขที่ นำเสนอนะครับเป็นในส่วนของบำนาญข้าราชการกว่า สาม แสนสองหมื่น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับเบี้ยยังชีพที่ตอนนี้ที่เราได้รับก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับต่อประชากร สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคนซึ่งน้อยนิด นะครับ ผมขอ สรุปข้อมูลนะครับใน รายงานเล่มนี้นะครับข้อมูลอยากจะถามท่าน อนุกรรมาธิการนะครับสามข้อนะครับข้อแรกนะครับจากรายงานหน้าที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้ที่รับบำนาญในต่างประเทศนะครับอาทิประเทศแคนาดาเดนมาร์กกรีซนะครับประเทศแคนาดานะครับผู้ สูงอายุนะครับที่ได้รับบำนาญนะครับตามข้อกำหนดอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเดนมาร์ก หกสิบห้า ปีนะครับ กรีซ หกสิบเจ็ด ปีไอซ์แลนด์ หกสิบเจ็ด ปีอิสราเอล หกสิบเจ็ด ปีเนเธอร์แลนด์ หกสิบหก ปีนิวซีแลนด์ หกสิบห้า ปี สิ่งที่ถามท่านก็คือตัวเลขผู้สูงอายุที่ในแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เอ่อ เหตุใดที่ เราให้ให้ ผู้สูงอายุในช่วงอายุที่มากเราเราให้ตอนที่อายุ หกสิบ นะครับอยากสอบถามสอบถามท่านเรื่องนี้เป็นเพราะว่าพวกเขาแข็งแรงกว่า ผู้สูงอายุคนไทยหรือไม่นะครับเรื่องที่สองครับ ได้ยินว่ากันว่าการใช้นโยบาย ยู บี ไอ หรือ รัฐสวัสดิการในลักษณะนี้นะครับจะทำให้คนขี้เกียจหรือไม่ยอมทำงานหรือมีแนวโน้มที่จะเป็น อุปทานที่แรงงานหดตัวลงจริงหรือไม่อย่างไรอยากให้ท่านชี้แจงเรื่องนี้ครับเพราะผมยังไม่ได้รับข้อมูลในรายงานนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ ด้านที่มาของรายได้ครับมีหลายเรื่องที่ท่าน หยิบยกเรื่องที่น่าสนใจนะครับพูดถึง พูดถึงข้อเสนอด้านรายได้นะไม่ว่าจะเป็นงบจากกระทรวงการคลังที่เก็บภาษีความมั่งคั่งนะครับภาษีกำไรจากอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งของสาธารณสุขในการเก็บภาษีธุรกิจนะครับ กระท่อมกัญชานะครับที่น่าสนใจคือเรื่องของ ภาษีในเรื่องของ หวยนะครับเรื่องนี้อยากให้ท่านชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ท้ายนี้ครับขอสนับสนุนนะครับรายงานของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนครับขอบคุณครับ